สวัสดีค่ะ คุณพี่แคทจะไปไหนคะ
จะไปดูข้างหลัง ไปดูพนักงานคนงานเฮ็ดงาน จักรถอะไรนี่ลุง
อีก3รถกับ ครบแถมทั้งหมด150รถแถม14
เป็น164โอ้ทั้งหมด164รถพี่น้อง ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อนว่า ลงได้หอดใจแล้ว ร้อย ทั้งหมด150รถแต่ว่าแถม
แถม14รถ
14รถแถม
ก็เป็น164รถนะคะ
164รถ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งว่าเทลงหอดใจ มีตา โอ้แล้วก็มาช่วยนี่ ก็บ่เต็มมือเราพี่น้องแต่ว่าดันคันดันตัวนี้มากอะคือไปอีกเครื่องนึงก็สิเหลือแต่หมองน้ำไหล ก็สิได้อาจสิได้สั่งเพิ่ม อันนี้อัน อีแม่เราคุยแล้วบ่ลุงว่าเราสิสั่งเพิ่มบ่
อันมานาโทรมาแล้วว่าอีก50รถ
อีก50รถเต็มบ่
คาดว่า
อาจจะพอดี อาจพอดีแต่ว่าอาจสิบ่สูง
มันจะสิบลงไปอีกที
แม่ก็สิสโลปลงก็บ่เป็นหยังว่าแต่ให้มันได้อัด
จะไปอัดตรงนั้น
แม่ให้ว่าแต่มันอัดเต็ม เดี๋ยวรถเพิ่นมาที่
รับ แต่ก็เห็น ไป เมื่อของตกใจ ตื่นเสียงรถ
มีตังมาดิ เฮ้ย อันนี้ก็164รถแต่ว่าที่ได้สั่งเพิ่มอีก มันก็อาจจะมาหอยหมองที่ว่าน้ำมันเซาะนี่แหละจ้ะแต่ว่าก็ต้องอันมื้อนี้ก็ประมาณ4 โมงเนาะ กว่าเพิ่นสิเลิกงานกันคันแม่นเพิ่นกดให้ก็น่าสินี่ดอกน่าสิได้ไปหอยหมองอะไรเงี้ยนะที่ มองมันอันนั้น
ลันดินแล้วถมแล้วก็ประมาณ5 โมงแลง
แม่นค่ะเพิ่นอันนั้นให้เพิ่นทำแบบว่าเขาจะเฮ็ดงานเลยเวลาอยู่ค่ะ
อืม
ลมดีดีพี่น้องมื้อนี้ ลมมีแดดบ่แห้งเนาะแดดบ่จัดแบบลม อ่อยๆ เย็นสบาย
บรรยากาศดี
บรรยากาศ ได้อีหยังอะ
จิรอ ให้เจ้าควรเขากินเอาไป
อีหยังอยากกินขัวจิร
ให้กินขวดจิรอ
ยาซื้อจิรอให้ ที่แรกแค่ว่าบ่ขึ้นกรุงเทพบ่ขึ้นดอกเพิ่นว่าขัวกินแล้ว จิรอจิโฟม
จิหลอจิโป่มจินายบอกเขาเอิ้นหยังก็บ่
ไป
พอปอไล่ห่านแล้วบัดทีนี้
ไม่
ไล่เป็ดบ่ ไล่เป็ดได้ห่านแล้ว
หลบมันก่อนให้มัน
ป้องเป็ดก็บ่เข้าคอกบัดทีนี้
นี่ลอยแม่แล้วซื้อ ซื้อไหน ซื้อกับประกบ
มาเบิ่งข้างใน อันนี้ก็แม่นฉาบแล้วแล้วแม่นบ่เธอ
แล้วแล้วข้างในนี่เหลือแต่ข้างนอก ฉาบข้างนอก
กับเหลือฝั่งนี้เนาะ
แม่น
ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ฉาบ
นี่พนักงานเราเนี่ย เนี่ย งานแล้วแล้วก็อารมณ์ดีเลย
งานแล้วแล้วม่วนได้เห็นว่า อารมณ์ดีได้ เหลือแต่บ่อนนี้บ่ทันได้ฉาบปูน เธอไปเอาหยัง ไปเก็บบักนาวบ่
ตะไคร้ ตะไคร้ มาคั่วจิหล่อ
ไปเอาตะไคร้
แม่น สไลด์พี่ลอยแล้วสาวซีไปหาของมาคั่วจิหล่อก่อนบัดนี้ เดี๋ยวจะสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> มือกล้อง